สวัสดีครับอาจารย์สมหวังครับผม
สวัสดีครับอาจารย์สมหวัง
ครับสวัสดีครับแอดมินสุขุสุคนเด้อมื้อนี้เป็นบุญเป็นกุศลที่ได้เข้ามา ครับนะครับผมสมหวังก็ได้ภาวนาอยู่ในตรงนี้ล่ะอ่ากับปู่แปดศอกเพิ่น เอ่อก็ถือว่าอานิสงส์ผลบุญเกิดขึ้นงวดที่แล้วเนาะ
ครับผม
คันว่างวดที่แล้วมันทั้งหมดตั้งแต่เข้ามาตั้งแต่สี่เก้านี้มาเออ
เขาเขามาตลอดแม่นอยู่ดอกอืม
เออ เออตั้งแต่พุ่นก็เข้ามาตลอดครับเพิ่นก็ให้มาตลอดบัดนี้ก็เฮาก็ได้มาภาวนาอยู่คักๆก็โอ้ยเป็นอานิสงส์ผลบุญแต่ว่า ปู่แปดศอกนี่เพิ่นมาบอกเลย
บอกอีหยังล่ะบัดนี้อาจารย์
เออเพิ่นบอกอยากเสริมดวง เออเพราะว่าแต่ละคนดวงบุญวาสนาบ่คือกัน
อยากเสริมบารมีเพิ่นบ่หรือจังได
เออ เสริมดวงคนซื้อแล้ว
ไม่เสริมดวงคนซื้อที่สิเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้เสริมดวง
เออ เออ เออเสริมดวงคนซื้อเพิ่นเข้ามาในนิมิตนี่เพิ่นบอกว่าให้ ไปปล่อยปลาเจ็ดตัว
อ๋อหมายถึงว่าให้ เอฟซี
เออ
ผู้ที่ซื้อเลขซื้อเบอร์น้ำเพิ่นไปปล่อยปูปล่อยปลา
เออ เออ เออปล่อยปลา
อืม
แล้วให้เขียนชื่อนามสกุล จุดธูปสิบหกดอก
ครับผม
เทียนคู่หนึ่ง
ครับผม
เอาไปปล่อยน้ำไหลเด้ บ่บ่บ่ให้ขังในสาเพิ่นว่า
อืม โอ
ครับผ้ม
ให้คือให้มันไปน้ำ
ห่วยห่วยห่วยว่าแล้วก็ได้เนาะ
ให้ไปห้วยห้วยน้ำไหลนี่ปล่อยไปเลย
โอ
ปึ๊บบ้านนี้เพิ่นบอกว่าให้
้
เอฟ ซี นี่ ให้มาเขียนชื่อนามสกุล อีก แล้วไปใส่บาตร
อืม
ครับผม
เออ วันเดือนปีเกิดชื่อนามสกุลบ้านเลขที่พุ่นเด้
บ่น่ะ
เออ
ใส่บาตร
เพิ่นระบุ
ให้ใส่บาตรเจ็ดมื้อ
โอ้ย
เพิ่นระบุว่าชัดเจนเลย
มันแม่นมันแม่นบ่ล่ะเดี๋ยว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 อาจารย์ผมขอทักท้วงตรงนี้เนี่ย
เออ อืม เออ
เสี่ยวกระดาษไปใส่บาตรแม่นแนวบ่ล่ะใส่บาตรพระ
โอ้ เขียนชื่อนามสกุลนี้
แม่นั่นล่ะ
เออก็คือ
คันเอาใส่มือให้พระให้พระเพิ่นไปสวดให้เวลาเฮาไปใส่ข้าวใส่น้ำเฮาก็ใส่เอาข้าวใส่บาตร
โอ้ยห่อใส่ถุงยาง
ฮะ
มันห่อใส่ถุงยางชื่อนามสกุลเนาะห่อใส่ในถุงยางแล้วก็เอาเงินอายุ ใส่ไปให้เพิ่นบอกว่าคันว่า อายุห้าสิบปีให้ว่าห้าสิบล้าน
อืม อืม
หุ่นนี้เพิ่นบอก
ห้าสิบล้านปี
โอ้
ให้หาว่าห้าสิบล้าน
บ่แม่นห้าสิบล้านบาท
ห้าสิบล้านบาท
อ
โอ้ใส่หา
เออแต่ว่าให้เกินอายุเจ้าของ
ืม
โอ้
เขาใส่ไปเท่าใดนี่ให้เกินอายุ
ครับ
อืม
ใช้ในบาทเนี่ย
เออให้ใส่ในบาทใส่ถุงยางนั่นแหล้ว
ใส่ในบาตร
จังซี่ได้บ่ครับอาจารย์สมหวัง
ห่อไปเลยให้เพิ่นสวดให้
ใส่ถุงยางทั้งวันเดือนปีเกิดแล้วไอ้แล้วบัดนี้ก็
เออ กับกับเงินเจ้าของ
ใส่พร้อมข้าวไปนำจังซี่บ่
ใส่พร้อมเข้าไปนำ
ใส่ถุงยามได้บ่เพิ่นสิมียามนี่ยามเพิ่นไปบิณฑบาต
อืมมีมียามก็ใส่ยามได้
ห่วย
ใส่ใส่ก็ได้ขอให้ใส่บาตร
เนาะใส่ใส่ ใส่ยามซะ
ใส่เพิ่นบอกให้ใส่องค์แรกเลยองค์ที่บิณฑบาตให้เป็นองค์แรก
โอ
นอกนั้นเฮาก็ใส่เข้าไป
้ ครับ
อืม
เออแต่ว่าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่บ้านนี่
อืม
ให้ใส่องค์แรก
เพิ่นสินั่นบ่เนาะบัดนี้ห่วย
อืม
มาใส่แต่องค์แรกองค์ต่อไปก็มีสิได้เข้าแล้วเนาะ
องค์ต่อไปเฮาก็ใส่เข้าดิ
โอ้
เออชื่อเฮา เงินอายุเฮาให้ใส่องค์แรก
ครับผม
อืม
ครับ
เฮาเฮ็ดได้เจ็ดมื้อนี่มันสิผ่านได้หมดเลย ถือว่า
โอ้ย
ถือว่าสิต้อนรับโชคไงเจ้าของเลยล่ะ
ทำเจ็ดวันติดต่อ
อืม
เออ
กัน
เจ็ดวันติดต่อกัน
ทำเจ็ดวันติดต่อกัน
ครับ
ผมคือว่าก็สิเป็นไปได้ง่ายดอก
อืม
เอฟ ซี เพิ่นบ่ว่างปานนั้นดอกเดียวเบิ่ง
อืม ก็บ่เป็นหยัง
เนาะ
ขึ้นขึ้นอยู่ที่
มีวิธีอื่นมาปู่บอกว่ามีวิธีอื่น
มีแล้วคันคันนั่นก็โทรมาหาไอ้เฮ็ดไห้
อืม
คันเฮ็ดไห้นี่เพิ่นบอกว่า เออ เจ้าเพิ่นสิบอกหวยเฮาคือจังไดเพิ่นบอกว่าเอาเงินเก้าสิบเก้าบาทแล้วเขียนชื่อเขียนหยังมือทำพิธีนี่ให้ใส่เข้าไปในหัน
อืม อืม อืม
เออ
อืม
มือเพิ่นสิให้หวย
อืม
เออมือเพิ่นสิเฮ็ดเฮ็ดพิธีนี่ล่ะ
อืม
นั่นล่ะ ก็มานั่งคิดพิจารณาเบิ่งอยู่
อืม
เออ กาเพราะว่ามื้อวันที่ยี่สิบห้านี่ บวงสรวงไง
ครับผม
โอ้สิบวง
ของหลายเท่าใดแห่งดี
สิเอามาแต่ไสก็สิเฮ็ดได้ตามมีตามเกิดตัวอาจารย์
เออ ก็ เดี๋ยวเขาก็ขอ เอฟ ซี ผู้ละบาทสองบาทผู้ละนั่นซื้อของไว้เขาให้เขากินอิ่มกินเต็ม
อืม
พออย่างนอนอยู่นี่เนี่ยเขาตีขอล้อดังคือสมัยตะกี้ล่ะ
อ่า
ตีขอล้อปัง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 ปรึกษากันอยู่นี่
อืม
อยู่เดินนี่เต็มหมดเลย
ครับผม
เออ
ภาคกลางเขาเจ้าเอิ้นหยังขอล้อ
เออ
ขอรอบบ่
อืม
อีหยังวะ
เกาะบ่เฮ็ดหยังวะ
เกาะอยู่วะ
เขาเจ้าเอิ้นหยังขอล้อ
ตีเกาะตีเกาะถูกแหละตีเกาะ
ตีเกาะเออตีเกาะดิ
อืมอืม
ตีเกาะ
เออ
ตีเกาะ
ตีเกาะ
เออ
พอดีตีปัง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 ขึ้นนี่แม่
ป๊อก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 แต่ก่อน เกาะนี่คือเพิ่นสิเอาไม้เฮ็ดแม่นบ่บางหมองก็เป็นไม้ไผ่
เออ เออ คือ
อืม
กระบอก
คือเออไม่ไพ่ไม่หยังนี่แหละ
ครับบางหมองก็เป็นไม้ไม้แก่นเราเพิ่นมาเจาะหู
อืม
นี่แหละ
อ่าตีเกาะ
เออ
อืม
มาดิเขาเจ้ามานั่งปรึกษากันนี่สมวัติงานกฐินหรือนี่เขาเจ้าสิเค็ดบักใจค่ะถือว่าจังได้ก็บ่พลาดงวดนี้
วันที่เท่าไหร่ก็อาจารย์
วันที่ยี่สิบห้า
วันที่ยี่สิบห้าสิฮอดนี่
ยี่สิบห้าสิฮอดนี่แล้ว
สิเฮ็ดเป็นบวงสรวงใหญ่มีนางลงนางรำพุ่นบ่
บ่แล้วเฮาไหว้เพิ่นนี่แล้ว
อืม
ผลหมากรากไม้นี่แล้ว
บ่
เออถือเข้าจังค่อยมาล่ำให้เพิ่นตัว
โอ้อืมอืมอืม
เออแต่ว่าเฮาไหว้เพิ่น
ครับ
อืม
แต่งผลหมากรากไม้แต่งอ่าขันแต่งหยัง
เออ
จังซี่คือจังเฮาเฮ็ดที่ผ่านมาแม่นบ่ครับ
ครับคือเฮาเฮ็ดนั่นล่ะแต่ว่าหลายเท่าใดแห่งดี
อืม ครับ
เออหลายเท่าใดแห่งดี
ครับ
เฮาก็อาศัย เอฟ ซี แล้วบวงสรวงเพิ่นเอาโชคเอาลาภนำเพิ่นเนาะ
ครับ
งวดวังหันเพิ่นก็ให้เต็มๆเด้
ครับ
เออเพิ่นให้งวดวังหันอย่าลืมเด้อเพิ่นให้ทั้งบนทั้งล่างพุ่นเด้อ
ครับ อืม
เออหลังจากเอาหวยเพิ่นมาเสี่ยงปุ๊บมันบ่ เออเจ็ดห้าแปดเจ็ดห้า เออ เพิ่นเอาเตามาให้นี่ มาเฮ็ดให้กินนี่เตาตัวบักใหญ่พุ่นน่ะ
ครับ
มันก็สามศูนย์ศูนย์สามพุ่นนี่
เตาน้ำสาม
เออนั่นล่ะ
เอาเต้าน้ำสามบ่เดี๋ยวนี้
เตาน้ำสาม
เตาน้ำสาม อืม
อืม
เตาน้ำสามตัว
เตาน้ำสามแต่ว่าพญานาคอันผู้เพิ่นปั้นพญานาคเพิ่นว่าสี่สาม
อืม
เตาน่ะ
เตาว่าน้ำสี่เตาน้ำสาม
เออเตาน้ำสามทั้งนี้ทั้งนี้คิดดูว่าสามศูนย์ศูนย์สามบัดนี้ก็เลยเอา หวยเพิ่นนี่ไปให้แม่ อึ้ง แม่ผู้เพิ่นอุปถากวัดเฮา
ครับผม
อืม
เพิ่นก็เลยฝัน <coughs> ฝันบัดนี้เขาปลามาให้สามตัว
อืม
เอามาวางไว้เขียงปุ๊บ ก็เลยบอกเพิ่นว่าปลานี่มันเป็นเกียรติเด้อ
อืม
ปลาปลาตายแล้วบัดนี้มันเป็นสามเป็นศูนย์ คันสิซื้อหวยให้ซื้อในนี่ล่ะไปเอาเลย
แล้วถือสามตัวที่งวดวันหนึ่ง
สะ เราถือสามตัวเหรอพอทั้งนี้
ผมไปสัมภาษณ์มาแล้ว
นั่นแหละทั้งนี้บอกเพิ่นเด้
เราฝันในตองวดแล้วพร้อม
นั่นแหละให้เราไปเสี่ยงอีกเลยเด้บัดนี้
อืม
เอาให้ไปเสี่ยงอีกแล้วบ่ครับ
ให้ไปเสี่ยงอีกแล้วให้หวยไปเสี่ยงอีกแล้ว
เราฝันในตองวดแล้ว
อืม
เพิ่นให้ต้องวดอีกแล้ว
งวดวันหนึ่งเราถือสามตัว
ครับคุณแม่อุปถากวัดนี่นะ
เราว่าเอาเป็นหยังเจ้าคือว่ามามือหวยออกคอยละทาเจ้าลองลองอยู่มาสั่นวะ
คุณแม่อุปถาก นั่นล่ะ นั่นล่ะ
โอ้ยมันก็บ่ได้มาละมือหวยออกแม่
เออ เบิ่งดู
ยากแกงยังนิดดิ
เอ้ยสั่นดอกอืม
เออ
ไม่ไม่ออกเนาะ
มายากจริง
อย่าลืมว่าสร้างนี่มาคูบเข้าปูแปดศอกเลยว่างั้น
ครับ
อืม
ครับ
ถือว่าสร้างคารวะปุ๊บ หวยนี่มันล้านเปอร์เซ็นต์หมด
ครับผม
อืม
มือนั่นมือสุดท้ายอ่ะ
อืม
ครับ
เออ
ครับ
วันนี้ ว่าหลังจากนี่มานี่ในนิมิตนี่ ไปนอนอยู่ตำหนักปูไล่นี่ก็ได้หวยสามตัวสองตัวบนนี้อยู่หัน
อืม
ไปนอนอยู่หันไปภาวนาว่าว่าจะไปภาวนาเพิ่นจักสามมื้อ
ครับผม
ครับ
มื้อวานขี่รถหนีแล้วก็ได้กลับมานอนคือเก่า
อื
อืม
ม
มันแปลกอยู่ยังได้ก็กลับมาเพราะสิไปนอนอยู่สกลนครเมื่อวานนี่
โอ
เออ้
ผมไอ้
ก็เลยได้กลับมานอนนี่คือเก่าเมื่อคืนนี่
นอนน้ำปูไล่สองคืนแล้ว
นอนน้ำปูไล่สามคืน
อืม
ครับ
สามปุ่นบ่
สามคืนครับ
โอ้ไปภาวนาอยู่หั่น
ภาวนาสามคืนภาวนาคืนแรกผู้เฒ่าผู้ใส่
ครับ
เข้ามานี่เขาฆ่ากันใส่เด้
ผู้เฒ่าน่ะ
เออมีดดาบเสียบกันนี่ บ่ตาย
เออ
เออบาดนี้พวกนี้ดึงมีดดาบออกมานี่ปู้เลือดฟงใส่ทั้งนี้พุ่นนี่เลือดฟงมาเต็มหมดเลยดิ
อืม
เลือดเพิ่นน่ะแต่ว่าบ่ตาย
อืม
เออนี่คือในมีดคืนแรก บาดนี้มื้อคืนนี่มันคักอีหลีเลยมื้อคืนนี่
ขึ้นสอง ยังคักก็ขึ้นแล้ว
เออแห้งคักก็คืนแรก
ครับ
บ่ยคือเข้มข้นโพด
เออ เออห้วย บาดนี้มันเป็นผู้หญิงคนที่ให้สี่สองเด้บาดนี้มา
เนี่ย
เออผู้หญิงคนนั้นเข้ามาบาดนี้โอ้ยเราคลอดลูกน้อย
เนี่ย
เราคลอดลูกเด้
มารอบนี้คลอดลูก
แล้ว คลอดลูกเรามาเราคลอดลูกลูกเราผู้งามผู้งาม
อืม
แต่ว่าหน้าตาของลูกเราคือพระพิฆเนศเลยโอ้ยบอกว่าคนหัวลุก
อืมในฝันนั่น
เออในฝันนี่แล้ว
หน้าตาคือพระพิฆเนศ
คือพระพิฆเนศเลย
ที่ที่ที่เป็นมีง่วงกันบ่ครับ
ง่วงสร้าง
มีง่วงสร้างกันแล้ว
เอา
เอาบ่เคยจักเทียเด้
โอ
บ่เคยฝัน้บ่เคยนิมิตเลย
อืม
บาดนี้
พระพิฆเนศก็นามช้าง
เออ
เด็กน้อยก็นามหนึ่ง
เออแต่ว่าเขียนไว้ในเด้อเฮาเอาเฮาเอามาเขียนไว้แน่สิบอกว่า
อ่ะผมคือคนทิ้งลูกเนาะบาทนี้เนาะ
ในนิมิตเฮานี่
ครับ
เออก็เลยว่าในนิมิตนี่คันสุว่านั่นสิเป็นเก้าหนึ่ง
อืม
อืม
คันหวยสามตัวสิเป็นเก้าหนึ่งเก้าก็ได้
อืม
พองวดก้อนก็เคยได้อยู่หัน
อืม ครับผม
งวดก้อนนี่ตีเก้าเก้าหนึ่งแต่มันออกเก้าหนึ่งเก้า
อืม
อืมงวดนี้ฝันเห็นพระพิฆเนศ
อืม
นั่นล่ะ
ผู้ยิ่งคลอดลูก
อืม
หน่อยออกมาหน้าตาเป็นพระพิฆเนศ
อืม อืม
อืม
นี่
บัดนี้สรุปทั้งสองเคลื่อนนี่เป็นเลขตัวใดบัดนี้อาจารย์
เอาสรุปเอาเขียนไว้เขียนไว้เดี๋ยวสิบอกบาทนี่
เนาะ
เอามันบ่มันบ่ไกลกันดิ
เคลื่อนที่สามฝันบ่อาจารย์
คืนที่สามบ่ได้ไอ้คืนที่สองบ่ได้ฝัน
เคลื่อนที่สเอา
ฝันคือคืนแรกกับคืนสุดท้ายว่าสิมา
โอ้ขึ้นแรกกับขึ้นสุดท้ายขึ้นที่สองมาฝันเอาเป็นเลขตัวใดอาจารย์ลองมาผมดูบัน
เออ เออ เอาคันผู้คันคันผู้ชายเฮาเด้อ ผู้ชายเฮาฆ่ากันนี่คันว่าผู้เฒ่าผู้ผู้เฒ่ามีดนี่มันสิเป็นเก้าหนึ่ง
อืม
อืม เก้าหนึ่งหรือห้าหนึ่งล่ะ
อืม
เออ
ผู้เฒ่า
เออผู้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 ชายสองคน
สองคน
ครับ
แต่ว่าว่าเฒ่าเนี่ยก็บ่ถึงกับเฒ่า เออ พอถอดมีดออกมานี่บ่ตาย
อืม
เลือดนี่พุ่งเต็มอยู่ยังย่างไปได้อยู่
อืม
ย่างไปได้เด้ นี่คือคืนแรก
ครับ
ครับ
เออ คืนคืนคืนแรกคันเฮาตีคันเขาเฮาตีว่าเพิ่นบ่ตายนี่ล่ะ
อืม
เออ
คือบ่มีศูนย์ล่ะบ่ตาย
ก็ คือบ่มีศูนย์
ครับ มีด
อืม
แล้วก็ผู้ชายผู้เฒ่า
มีดผู้ชายผู้เฒ่า
เอาอาจารย์สมหวังตีเป็นตัวไหนครับบัด
แล้วตีเป็นตัวใด
ก็เลยตีนี่คันคันตีผู้เฒ่าสองคนมันมันสองคนนี่ ก็สิว่าเก้า เก้าหนึ่ง
เก้าเก้าหนึ่ง
อืม
ว่า
เนาะ
เออ
บ่เฒ่าเนาะว่ากลางกลาง
เออ ก็ว่าอยู่กลางคนอยู่
กลางคนสิเป็นแปด
เออ
ผู้เฒ่าสองคนบ่
แท่งนี่เลือด
สองเก้าหนึ่ง
ผู้ชายสองคน
สองเก้าหนึ่ง
เออเขาเขียนลงมึง
บางสิบ่
แต่ว่าแท่งแต่ว่าเอามีดแท่งมีดดาบนี่แท่งเข้าไปเลยเสียบเข้าไปเลย
เลือดพุ่งเด้เป็นแปด
อืม
ทะเลาะกันแล้วเอามีดดาบเสียบเข้าไปแต่ว่าเลือดนี่พุ่งมาถือทั้งนี้เต็มหมดผู้นี้
บ่
เลือดเพิ่นนี่แต่ว่าตาย
อืม
คันผู้เฒ่าทะเลาะกันเพิ่นสิบ่อยู่นำกันที่บัดนี้
เออ
เก้าสิมาอยู่ติดกันบ่ได้ที่บัดนี้สิไปอยู่คนละฝั่งซะบ่
นั่นแล้ว เรื่องวานแล้ว
อืม เอ๊ะมีเหตุผลเว้ยเอาเขียน
เออ เอาเอา
เอายังเอาตัวไหน
เก้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งเก้าเนาะ
เออ
อืม
เออก็เพราะว่า
เออ
อย่าเขียน
งวดก้อนนี่ไปอยู่
อย่าหลงเขียนหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วข่อยแลนนี่
แต่ว่างวดก้อนนี่ไปไปแปรไปแปรเก้าเก้าหนึ่งมันออกเก้าหนึ่งเก้า
อืม
งวดก้อนนี่ งวดที่มันออกช่วงนั้นไปนอนน้ำเพลินดี
ครับผม ครับ
นั่นล่ะ
เก้าหนึ่งเก้าโอ้ว่าแต่ไปนอนหันเลขออกเกี่ยวกับเก้ารถตัวนี้
เออ
ครับ
เกี่ยวเลย
โอ้มีโอ้
เก้าหนึ่งเก้าแล้ว
เออ
มีโอกาส
แล้วก็อันไหน
แล้วแล้วบัดนี้เปลี่ยนได้อันที่มียิ่งออกลูกเปลี่ยนพระพิฆเนศนี่
บาดนี้แม่ยิ่งออกลูกเป็นพระพิฆเนศนี่
อืม
พระพิฆเนศนี่อย่าลืมนะเป็น คือว่าโชคลาภเลย
อืม
นี่
แม่นครับแม่นแม่น
โชคลาภ
ไม่แน่ใจ
คันเฮาตีนี่ก็สิตีสี่หนึ่งหนึ่งสี่ดิ
ที่
เอา
เนี่ยคือที่สี่หนึ่งเดี๋ยวนี้
เอ้า ผู้หญิงเป็นเซียนบ่พระพิฆเนศเนี่ย
ครับผม สีน้ำหนึ่งบอกพระพิฆเนศ
พระ พระพิฆเนศ
เฮ้ยพระ พิฆเนศเด็กน้อยเออสีแมนสีแมนพิฆเนศเด็กน้อย
เด็กน้อยดิเด็กน้อยดิ เฮาเฮาว่าซอยกันเด้อว่าตีซอยกันนำ
พระ
ครับ
พิฆเนศนี่น้ำ
พิฆเนศสิบ่เป็นแปด
เออ
เก้าพอเพิ่นน้ำสร้าง
เป็นเก้าไปซั่นบ
เอาเพิ่นเป็นเก้าคันเป็นเก้ามันก็เป็นเก้าสี
่ บ่พระพิฆเนศ
ครับผม
หนึ่งเก้า
บ่
เออ
สี่
พระพิฆเนศบ่ทันใหญ่
เออ เออ
โอ้
อืม
ก็หน้าตาเป็นพระพิฆเนศ
เออ
บ่
เด้
หน้าหน้าตานี่เป็นพระ
พระพิฆเนศ
เด็กน้อยนี่น้ำหนึ่ง
พิฆเนศเด้
เพิ่นเป็นเทพเลยดิ
แล้วล่ะ
เก้าหนึ่งสี่เก้าสี่หนึ่ง
เอานั่นละ
คือแล้ว
สี่เก้าหนึ่ง
เออ
มันก็มาลงตัวหนึ่งเก้าคือเก่า
ไปจังซั่น กันหนึ่งเก้า
มันก็มา
ตัวนั้น
คือเก่า
เออ
ลงนี่คือ
อืม
คือเก่า
เก่า
เออเอาเอาสิ
ผู้ยิ่งน้ำ
เออ
จับตัว
สี่
เก้าสี่เก้าสี่
ไหนครับ
เออ
จับตัวไหน
เก้าสี่
นั่นล่ะ เออ
จับตัวไหนเอา
เนาะ
เก้าสี่
ไปเอาเป็นสามเอาเป็นเอาเป็นสามตัวเนาะ
อ่า เก้าสี่กับสี่หนึ่งซะ
เออเก้าสี่สามสี่ตัวเขาก็ต้องเอาหนึ่งใส่พร้อมนี้
เก้า
อ่า
เก้าหนึ่งสี่
อืม
เออเก้าหนึ่งสี่
หรือหนึ่งเก้าสี่ก็แล้ว
เดี๋ยวให้อาจารย์สมหวังจับ
เออเก้า
แต่สิว่า
เป็น
หนึ่งสี่
เก้าหนึ่งสี่
เก้าหนึ่งสี่
เออ
เก้าหนึ่ง
เออ
ดุลพินิจอาจารย์สมหวังนี่
สี่เนาะ
เออเก้าหนึ่งสี่หรือสี่หนึ่งเก้า
คอยเริ่ม หนึ่งสี่นี่นะเอาสวยแล้ว
ครับสองสอง
เออเอา
ข้าเจ้าจีไปซับเอาดอก
สองตัวเฮาก็เขียนไว้ให้
เออ
เอฟซี
เออ
น้ำแน่หนึ่ง
เออเขียนแห
หนึ่ง
เก้า
น่เขียนไว้เพิ่นแหน่
หนึ่งเก้ากับหนึ่งสี่
ตรงโตเป๊ะ
กับหนึ่งสี่นะ
ผู้หญิง
อืม
ครับเนาะ
กับสี่เด็กน้อยกับหนึ่งพิฆเนศกับเก้า
อืม อืม
อืม
อืม
พระพระพิฆเนศ
โอ้คือ
อืม
เพิ่นเป็นน้ำเก้า
คือคือคือบัด